ถ้ากูได้พวกมึงจะเป็นคนดีมากเลย
สายไหม
ลงท้ายด้วยวัด
พานุวัฒน์เอ้ พานุวัฒน์ได้ตังค์ครับ
นี่มาหัว
ได้แล้วนะได้แล้วนะได้ตังค์แล้วนะ
ตอนที่เขียนชื่อมาเขียนเองใช่ไหม
กลัวเอ้ยไม่ซื้อประกาศ
ลงท้ายด้วยพง
เย้ จริงเหรอ
จริงเหรอ
สี่ตัว
ได้ดิ
เล่นของกันหรือเปล่าเนี่ยน้องๆไม่ได้เลย
สี่ตัวสี่ตัว
นี่ใช้อำนาจบารมีปะเนี่ย
มารู้เหมือนกันเว้ย
พานุ
วัฒน์พานุพงศ์ต่อเลย ชิโนไทย
อะไรวะ
ลงท้ายด้วยตัวไออ่ะ
ใครนะ
สายไหม
ไหม
สมหมาย
สมหมาย
ไม่อยู่ ฮะ
ที่
สีไพโอ้
ผลจับฉลากเห็นเลยว่ามีแต่รายชื่อพวกนี้
เดี๋ยวพี่ให้อีก
เดอได้เรียบเลย
ล็อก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 
เดี๋ยวพี่ให้อีก100อ่ะพี่ให้อีก100หาไทยรัฐไปควักกระเป๋า
ร้อย
ร้อยสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวเจ๊ควักไป100เออทำไมน้องไม่ได้กันเลยวันเนี้ย
คนม้วนไม่ได้
เอ้ยคนม้วนไหมว่าคนม้วนไม่ได้คนเขียน
ใครอยากได้มีอยากได้เหรอ
คนม้วนดูคนม้วนดิคนม้วน
ได้เลี้ยงลูกพี่
อ้าวงั้นพี่ให้2รางวัลเลยก็ได้
เย้
ร้อยเหลืออีก2อันโอเคไหม
แบงค์ร้อยของพี่เหลือ2ใบแต่มึงรู้ไหมแบงค์20เหลือ2ใบเหมือนกันนะ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ได้ร้อยหนึ่งอ่ะอันใหญ่
ของวันรางวัลสุดท้ายนะครับของวันสุดท้าย
แทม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 
สุภาพร
แทมแทมอันนี้ลงท้าย
ถ้าแบบได้นี่ของขลังจริง
ตัวเอส
เอ็ดเอาสมหมาย ไม่อยู่
ไม่อยู่
เอ๊
ไว้ว่าเขามารับกับพี่นะ
อ้าวรัวตลาดผิด
สุดท้ายชื่อสุดท้าย
อ้าวชื่อสุดท้ายเอาเพื่อนะใช้สาย
สุมาลีของตัวเองไปพันเอาไว้ทำไม
ไม่มีแล้วอ่ะ
โอ้โหลุงหัวฉันหลงแล้ว
ไอ้แก
ไอ้แล้ว
สุมาลี
มันต้องไอยังไงวะ
เอ้โอ้โห
เอามาเก็บ
อะไร
ไอ้สั่งพิซซ่ามา
มารวบรวม
รางวัลสุดท้ายรางวัลละ20ไว้หมดออก
เอารางวัลสุดท้าย20 บาท
รางวัลสุดท้าย20 บาทขอบใจไว้
ปลอบใจ
มี50กับ20
เทหมดเป๋าเทหมดเป๋า
กูบิ้วเลยครับ
เดี๋ยวได้มีคนมาดูเดี๋ยวได้มีคนมาดู
เฮ้ยแต่จำไว้นะให้พระกามาศมากับเจ๊นะ อันนี้50 บาทก่อนนะเอาไป
50 บาท และรางวัลสุดท้ายปลอบใจ
วชิราวชิรา
อะไรอ่ะ
สุภาพร
สงสัยน่าจะเป็น
สุภาพร
มาริกา
อ้าวตกลงมาริกาได้50 บาท
อ๋อไม่อยู่สลัดติด
สุดท้ายของผมอ่านใช่ไหมพี่
ได้
ตบนม
20 บาทครับ
ตกลงนี่เหรอ
เอาจ้า
เฮ้ยยุทธภู
ว้า โอ้
พิซซ่ามา
เอาพิซซ่าพิซซ่า
ลงขันคือผลไม้ไหม ลงขัน
เดี๋ยวดิผมต้องทำให้รับมอบดิ
แล้ว
ถ่ายวิดีโอครับ แล้วบอก
ก็เถอะ
ตกลงช่วยกันจำนะพากามาศพากามาศ